ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับบูธกิจกรรมจาก OPPO Mobile นะคะภายในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสาม ค่ะ ซึ่งบูธของเราเนี่ยต้องบอกว่าเขามากับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าเห็นแล้วนะครับในโฆษณานี่เลยครับ ด้านข้างๆเราที่น้องสาวเราถืออยู่เน่สวยๆของเราเลยนะครับกับ OPPO Find ห้า นั่นเองครับ ใครที่บอกว่าวันนี้นะครับอยากจะได้โทรศัพท์มือถือนะครับที่หน้าจอละเอียดที่สุดนะครับรวมทั้งนะครับความละเอียดสุดยอดเลย ต้องรุ่นนี้เลยครับเพราะมากับความละเอียดถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พี พี ไอ ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ดูในส่วนของตัวกล้องเนี่ยต้องบอกว่าเขาพิเศษจริงๆ เพราะว่าเขามากับกล้องถึง สอง ตัว กล้องหลังค่ะ ความละเอียดถึง สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าอีก หนึ่งจุดเก้า ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้รุ่นนี้เลยนะครับมาเอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบในส่วนของการฟังเพลงครับ รุ่นนี้นะครับกับระบบเสียง Dirac เอช ดี Sound เลยครับ
ซึ่งระบบ Dirac เอช ดี Sound ปกติ เขาจะอยู่ในยนตกรรมชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับ Bentley Rolls-Royce
นะคะ ใช่แล้ว แต่ว่า OPPO ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวเลยที่เอามาใส่ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ นอกจากนี้รุ่นนี้นะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับทำในส่วนของการใช้งานมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอฟ ซี Smart Tag แล้วก็ Wi-Fi Display ด้วยครับ
แต่ราคาต้องบอกว่าในงาน Thailand Mobile Expo ของเราเครื่องนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะว่าสเปคก็สูงขนาดนี้แล้วแต่ราคาหมื่นต้นๆ
ใช่แล้วครับ วันนี้เรามากัน สอง ขนาดด้วยนะครับ สิบหก กิก แล้วก็ สามสิบสอง กิกครับ สีขาวและสีดำนี่สีดำอย่างที่น้องสาวสาวนะน้องสาวคนนี้ถืออยู่สวยมากๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าเรามาขายที่นี่ที่แรกเลยนะครับสิบหกกิก
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แล้วก็ สามสิบสอง กิกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แน่นอนว่าคุณอยู่ในงาน Thailand Mobile Expo เราต้องมาพร้อมกับอีกหนึ่งรุ่นที่มาเปิดตัวกันในงานนี้เลย นั่นก็คือ OPPO Find Cover นั่นเองค่ะ
และรุ่นนี้นะครับใน OPPO Find Cover นะครับก็ให้ทุกท่านได้รู้จักกันกับโทรศัพท์มือถือนะครับที่บอกได้เลยนะครับว่าเป็น สอง ซิม แต่เป็น Quad Core Processor นั่นเองครับ
กดหน้าจอได้ปะใช่แล้วค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะต้องบอกว่าเรามาพร้อมกับกล้องสองตัวเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังนะคะ ความละเอียด ห้า ล้าน กล้องหน้าอีก สอง ล้านนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะครับรุ่นนี้หลายคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องหาซิมนะครับจะเปลี่ยนเป็นไมโครซิมหรือเป็นซิมปกตินะครับสามารถใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วค่ะ รองรับ สอง ซิมด้วยนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจมาภายในงานนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดเลยนะคะ ใครที่ซื้อ OPPO Find Cover รุ่นนี้ เราแถมอะไรเอ่ย
วันนี้นะครับเราแถมของแถมมากมายรุ่นนี้แถมเลยนะครับในส่วนของหน่วยความจำอีกแปดกิกด้วยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ หรือว่าจะเป็น OPPO Find ห้า นะคะ รุ่นนี้นะคะ เราแถมให้คุณทันทีเลยในส่วนของ
สิบหกกิกเป็น power bank ครับ
อ่า
แล้วก็ สามสิบสองกิกนะครับ เป็นในส่วนของลำโพงบลูทูธด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ คุณซื้อหนึ่งเครื่องปุ๊บ เราแถมให้ทันทีเลยสำหรับเคสและฟิล์มนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมาจะเจอกับพวกเรานะคะสามสาวหนึ่งหนุ่มที่บูธกิจกรรมจาก OPPO Mobile ของเราเนี่ยตั้งแต่วันที่
และ
ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก นี้เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับ และกิจกรรมดีๆ รวมทั้งโปรโมชั่นดีๆนะครับ รอทุกคนอยู่อย่าลืมมากันนะครับ กับบูธกิจกรรมดีๆกับ OPPO Mobile ครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ